อ่านะฮะวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว ซี บี ดี สามสิบ เจ รุ่นฮอตฮิตไหมฮิตเหรอ
มาก
ฮิตมากแต่ไม่ค่อยมีสต็อกให้ลูกค้าเท่าไหร่ ลูกค้าครับถ้าลูกค้าคิดว่ามันคือรุ่นฮิต แล้วอยากสั่งแล้วมีของช่วย request ว่าสั่งเยอะๆหน่อยทางเบื้องบนของผมนะครับผมทางเบื้องบนของผมเขาก็จะได้สั่งมาสต็อกให้กับลูกค้านะครับผมเพราะบางทีถ้าถ้ามันไม่มีลูกเขาเขาก็เบื้องบนเขาก็ไม่อนุมัตินะครับผม นะฮะรุ่นนี้นะฮะเขาเรียกตัว full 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 electric เดินหน้า อ่าเดินหน้าถอยหลังยกขึ้นยกลงเป็นไฟฟ้าแล้วใช้น้ำหนักได้ถึง สามตันนะครับผมสามตัน เดี๋ยวลองใช้ดู อ่านี่ครับเราออกมาให้โอ้ติดไหมนี่ โอเค เนี่ยยกขึ้นยกลง ไฟฟ้า แบตก็ใช้เป็นแบตเตอรี่แห้งนะผมรุ่นนี้ผม ผมขี้โม้เลยแล้วกันว่าน่าจะมี Multi-X ที่เดียวนะครับผมที่มีอ่าที่ใช้แบตแห้งแล้วเป็นรุ่นสามตันด้วยถ้าเป็นของอ่าเฮอรี่ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า ตันสองตันเท่านั้นนะครับผมแล้วสามตันในราคาที่ ถึงแสนไม่ถึงไม่ถึงใช่ไหม
แต่นิดนิด
เอาแสนนิดๆอ่าไม่ถึงไม่ถึงแสนห้า ถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงแสนหกถึงไหมไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงแสนเจ็ดถึงไหม
ไม่ถึง
<laughs> เดี๋ยวบอกไม่ถึงไม่ถึงแล้ว ไม่ถึงไม่อยากถ่ายแล้วไปดีกว่าก็นะครับผมตัวนี้ถ้าลูกค้าไปเอาตัวที่มันเป็นแพลตฟอร์มเนาะที่มันเหยียบข้างหลังอะแล้วสามตัน สองจุดห้า ตันอะ เราเอาเอาแค่แบตน้ำแบตแบตอ่า traction อะก็ขายกัน สองแสน up แล้วนะ อ่าแล้วแต่ค่าเงินนะช่วงนั้นด้วย สองแสนสองถึง สองแสนสี่ สอง สองแสนห้า แล้วแต่ option ด้วยนะครับผมแต่ตัวนี้คือแสนนิดๆนะครับผมและได้ได้สามตันแต่จะไม่ได้ยืนได้นิดนึงนะครับผมแต่ถ้ายืนตรงเนี้ยยืนได้นะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยืนไม่ได้ ไม่มีไม่มีครับนะครับมันจะเป็นลากตามเดินตามอย่างนี้ ตอนนี้ก็มีสต็อกอยู่ หนึ่ง สอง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 
สอง
สองตัวครับผมนับทำไมเยอะแยะที่เห็นเห็นนะครับเนี่ยอย่างที่บอกถ้าลูกค้าต้องการอ่ะ request หน่อยสิผมว่าอยากอยากสต็อกนะแต่เบื้องบนเขาบอกเออ ลูกค้าก็ไม่ได้เยอะแยะทำไม เอาไปทำไมอะไรเงี้ยก็เข้าใจเขาได้นะครับผมก็นะครับผม ถ้าต้องการรุ่นนี้ ซี บี ดี สามสิบ เจ ยกได้ สาม ตัน เดินหน้าถอยหลังไฟฟ้ายกขึ้นยกลงไฟฟ้านะครับผม ในราคาที่ต่ำกว่าตัวแพลตฟอร์มเกือบครึ่ง ตัวแพลตฟอร์มที่บอกไปก็คือสอง สองแสน up แน่นอน ทุกเจ้าจะขาย สองแสน up แน่นอน แต่ของเราแค่แสนนิดๆ แล้วก็มาพบกับพวกเราได้ สอง สาขา สาขาที่หนึ่ง เออ พูดสิ
สายสอง
สายสอง
ไม่ทันตั้งตัว
สาขาที่สองคือสมุทรปราการบางนาตราดกมสิบแปดนะครับผม ไม่อยู่ในป่าไม่อยู่ในหลืบนะครับผม ไม่อยู่ที่ไหนเลย อยู่ที่บางนาตราดกมสิบแปดน่าไปเจอกันได้ครับผม